ฮัลโหลทุกคน วันนี้เดียนเปรี้ยวปากมากเลยขอทำเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานโคตรกุ้งจ้า สูตรเดียนบอกเลยว่าน้ำปลาหวานข้นคลักคลักมีเนื้อให้เคี้ยวฉ่ำๆไม่จกตา รสชาติหวานเผ็ดเปรี้ยวครบรสทำเก็บใส่กระปุกไว้ในตู้เย็นก็ย่อมได้ เปรี้ยวปากเมื่อไหร่ก็หยิบมาจิ้มโลด เอาล่ะไม่รอช้าเราไปจดวัตถุดิบแล้วเริ่มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมมะม่วงกันก่อน นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นส่วนขั้วทิ้ง แล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมดเลยเด้อ เมื่อปอกเปลือกหมดแล้วหั่นมะม่วงเป็นชิ้นเท่าๆกัน แล้วก็หั่นเป็นชิ้นกำลังทานได้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนการทำน้ำปลาหวานโคตรกุ้ง ใส่น้ำตาลปี๊บลงในหม้อเลยจ้ะ น้ำปลา น้ำเปล่า เปิดไฟกลางคนส่วนผสมเบาๆให้น้ำตาลปี๊บละลายนะ เมื่อละลายดีแล้วใส่กะปิ คนส่วนผสมให้กะปิละลาย ละลายดีแล้วลดไฟอ่อนใส่พริกป่นหยาบ ชอบเผ็ดมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะจ๊ะ จากนั้นใส่กุ้งป่น กุ้งแห้งฝอย กุ้งแห้งส้มขนาดเล็ก แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ คนไปให้น้ำปลาหวานของเราหนืดแบบนี้เลยนะ เพื่อความข้นถึงใจ เมื่อข้นดีแล้วใส่หอมแดงซอย พริกแดงเพิ่มความแซ่บ คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ เมื่อเข้ากันดีเป็นอันเสร็จแล้วง่ายมากไปเสิร์ฟพร้อมมะม่วงเปรี้ยวได้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวลาดลงไปคนๆคลักๆแบบนี้เลยเนาะ โอ้โห เปรี้ยวปากมากน้ำลายแตกไม่ไหวแล้วจ้ะ ดูสิทุกคนไม่มีคำว่าใสๆนะจ๊ะ คนจริงไม่จกตา เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วจ้า เมนูมะม่วงน้ำปลาหวานโคตรกุ้ง สูตรข้นไม่ไหว ลองทำตามกันดูได้เลยนะ รับรองว่าแซ่บ ใครเปรี้ยวติดใจแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า